นี้ก็พบกับผมอีกแล้วก็ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมอะไรวะ เกมอะไรวะ Crisis Action ก็เป็นเกมที่แม่ง โคตรหนุกเลย ผมขอเล่นเสียงเกมแป๊บมันดัง ครับก็สำหรับเกมนี้แม่งโคตรสนุกเลย ใครที่อยากเล่นก็ให้แนะนำไปโหลดมาก็ผมกำลัง เวล10ก็ชื่อในเกมนี้ผมชื่อ ลีโซเบล222นะ ก็ เป็นเกมเกี่ยวกับ ปืน ก็ เดี๋ยวผมจะไปให้ดูเลย ก็ ถ้าเสียงเบาก็ ไม่เป็นไรนะก็ทนฟังดูเอานะ ก็เดี๋ยวมันจะมี3ด่าน3โหมดนะก็โหมดแรกจะเป็น solo mode ก็เป็นเกี่ยวกับ Training Mission กับ Training Goal ก็ Training Mission คือคล้ายๆว่า ให้เรามันเป็นภารกิจให้เราทำ ก็อันที่2เป็นโหมดฝึกเล่น อันที่2เป็น multiplayer เล่นกับผู้อื่นได้เชิญเพื่อนเราได้มาเล่นได้อย่างเงี้ยอันที่3เป็น Ranked Match ก็เป็น แมตช์แค่ว่ามันจะสุ่มให้เราเลยถ้าเราเข้าไปก็ผมจะเล่นอันที่2นะ ก็คุณมันมีทั้งหมด14 15 17 17ก็ เป็นเซิร์ฟนะเป็นเซิร์ฟ มันจะมีแบ่งกันเป็นทีมผมจะเล่นทีมเหมือนกัน ก็คุณเข้ามาให้กดเลยนะ ก็เกมนี้แม่งโคตรสนุกเลยผมบอกก่อน ส่วนใครที่แม่งอยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะ ทิ้งชื่อ เกมไว้ด้านล่างนะ ก็ เริ่มเกมกันเลย ก็ถ้าเข้ามาครั้งแรกมันจะให้ เปลี่ยนตัวละครกับ ให้คนกดเปลี่ยนละครเลย โอ้แหลกแหลกแหลกถ่ายคลิปแม่งโคตรแหลก นี่แหละครับผมแม่งโคตรสนุกเลย ก็มันจะมีคลิกซูม กับกระโดด ก็จะคลิกซูม ครับก็มันลุมผมอ่ะ ก็ เสียงเบาไม่เป็นไรเนาะก็ช่วยกันฟัง ช่วยกันดูก็ได้นะไม่เป็นไรเนาะ ก็เป็นคลิปที่5ก็เป็นคลิปที่5นะ ที่ผมออด ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว ค่อยดูกันนะเดี๋ยว ไม่เป็นไรช่างแม่งอะ เฮ้ยเอ้ยมึงอยู่ไหน เราเพื่อน เชี่ยแม่งหลอยเลย มึงคงไม่ด่ากูนะว่ากูหลอยมึงอะ Headshot ครับ ครับก็มันจะทำการเปลี่ยนกระสุนให้เราถ้าแม็กเราหมด ครับก็ มันจะยิงยากหน่อย Headshot ครับ Headshot ก็สำหรับเกมนี้ถ้าเวลา Headshot มันจะพูด อะไรนะ Invincible อะไรไม่รู้ เดี๋ยวก่อนมึงอ่ะมึง Headshot กูใช่ไหม Invincible จะเล่นปืนกลละ แม่ง ก็จะบังคับยากหน่อยนะสำหรับเกมเนี้ย โอ้ยเชี่ยไม่ตาย ไอ้เชี่ยอีกนัดเดียวก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ มึงโหดนักใช่ไหม เฮ้ยปืนอะไร เก็บได้ดิ นี่แหละครับมอจะเก็บปืนโดยไอ้นี่แม่งลอยหมดเลย ก็ครับ เน็ตช้าเน็ตช้า จะเล่นปืนกลเอานะ ครับถ้าแหลกก็ไม่เป็นไรนะ ก็แม่ง ผมเล่นนี่แม่งโคตรแหลกเลย ไอ้เหี้ย มันจะชนะผมแล้ว เอา ครับก็ขออนุญาตด้วยนะฮะมัน ผมก็ เล่นไม่ ค่อยเก่งนักเท่าไหร่ เอาโดนระเบิดแล้วไม่ตาย ก็ครับก็ Defense ก็แพ้ไปแล้วอะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว ผมจะไปดูอันนี้ให้นะ ครับก็ผมได้ทำการฆ่าไปแล้ว5ตัวเด็ด9ไอ้เหี้ย แม่งตายเยอะชิบหาย ก็ไม่เป็นไรแพ้ไม่เป็นไรแพ้ไม่เป็นไร ครับก็มันจะมี อะไรเนี่ย ให้ซ่อมเยอะ เอาแป๊บครับก็ สายชาร์จผมหลอน ครับก็ พอกันนะก็สำหรับ คลิปนี้ก็ขอ จบไปเท่านี้กันนะก็ เนื่องจาก สายชาร์จผมชาร์จไม่ค่อยเข้านะ ก็ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อจากคลิปค่อยมาต่อคลิปหน้านะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะก็ ช่วยดูด้วยกันด้วยนะดูกันเยอะๆก็จะได้มีคลิปออกมาเรื่อยๆ ก็นะก็แม่ง วิวตอนนี้แม่งโคตรน้อย ก็ ช่วยดูกันแล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ก็มีอะไรผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับก็บ๊ายบาย